ครับผมสวัสดีครับฟลุ๊คณภัทรนะครับผม
ค่ะน้องฟลุ๊คว่าก็วันนี้ เลิกงามยามดี
วันนี้เลิกงามยามดีครับเป็น soft opening ครับวันนี้ก็ช่วงเช้าเป็นทำบุญครับแล้วก็ช่วงเย็นก็มีสื่อพี่ๆสื่อแล้วก็มีแฟนๆมาร่วมแสดงความยินดีครับวันนี้
ตั้งใจไหมคะว่าให้เป็นวันนี้อะไรเงี้ย
ตั้งใจว่าให้เป็นวันนี้ครับเพราะว่าดูฤกษ์วันนี้ดีครับแล้วก็ มันเราอยากจะเปิดตัวก่อนช่วงวันเกิดเราด้วยเรารู้สึกว่าวันที่28นี่แหละครับน่าจะเหมาะที่สุดแล้ว
อืม อือหือแสดงว่าระหว่าง28ไปจนถึงหนึ่งวันที่หนึ่งต้องมีอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ขนาดนั้นเพราะว่าวันนี้ก็พิเศษสุดๆแล้วอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเราให้กับ
มันพิเศษสุดๆแล้ว
ครอบครัวให้กับแฟนๆด้วยว่าแบบเฮ้ยเรามีธุรกิจของเราเป็นของตัวเองแล้วเหมือนครับเป็นอีกก้าวหนึ่งของตัวฟลุ๊คเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
เหมือนฟลุ๊คแบบว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาแบบปีนึงแบบใหญ่ๆแล้วมีซื้อบ้านใช่ไหมคะปีที่แล้วอะไรเงี้ย
สาธุครับ ครับใช่
เออซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ ซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นแบบธุรกิจ อย่าแบบของตัวเองแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่ อีกตั้งใจใช่ตั้งใจไว้อยู่แล้วครับ
ตั้งใจไว้เลยไหม อันนี้วางแผนนานไหมคะสำหรับคาเฟ่
ก็นานนะครับเพราะว่าก็ต้อง ค่อนข้างคิดอย่างละเอียดตั้งแต่เรื่องแบบเลือกที่แล้วแหละว่าเราจะแบบเปิดตรงไหนดีเราจะ
อืม
ตั้งแต่ลงเสาเข็ม <laughs> เราก็พยายามคิดทุกอย่างเลยเรื่องช่างเรื่องอะไรเงี้ยเราพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
เรียกว่ามาจาก เราเลยเป็นจุดเริ่มต้นมาจากเราเลย
ใช่มาจาก ครับผม
จริงๆก่อนหน้านี้ฟุกก็มีธุรกิจเนาะมีแบบว่าอะไรนะ
BKK ใช่อันนั้นก็เป็นธุรกิจเขาเรียกว่าเป็นโฟมล้างหน้านะครับเป็นมูสล้างหน้านะครับซึ่งอันนี้มันเป็นธุรกิจเขาเรียกว่าเป็นเปลี่ยนเพราะว่าเป็น
อืม เปลี่ยนเปลี่ยนมาเลยอ่ะเออ
feel แบบเครื่องดื่มอาหารอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นอะไรที่ อยากทำมานานแล้วเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วแล้วก็ชอบไปเที่ยวคาเฟ่ด้วย
อ่า
ก็เลยอยากจะทำคาเฟ่ที่นี่แหละครับมีกาแฟมีเครื่องดื่มเค้กเบเกอรี่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้กับ
อ่า
ทุกๆคนที่มาร้าน
เนี่ยกำลังจะถามแล้วว่าคือตอนเนี้ยแบบแต่ละคนแต่ละที่ที่เปิดคาเฟ่เนี่ยเขาจะต้องมีแบบมุมถ่ายรูปของเราจะมีอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับเป็นมุมถ่ายรูปให้ทุกคนที่มา
ครับ อืมครับ โหจริงๆคือพยายามทำทุกจุดในพื้นที่ของร้านให้มันเป็นมุมถ่ายรูปได้เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราไปคาเฟ่ที่ไหนเนี่ย มันถ่ายได้หมดอ่ะ
อืม
เออไม่ว่าจะเป็นหน้าร้าน
อือหือ
ทางเดินข้างร้าน
อืม
หลังร้านก็ยิ่งเหมาะเพราะว่าเราชอบมุมหลังร้านนี่อยาก proud present มากแบบมุมหลังร้าน
อ่าเดี๋ยวพี่ insert รูปให้
อ่า <laughs> ครับผมเพราะว่ามันตอนเย็นนี่คือมันเย็นมากเออแล้วแบบมีแดดอ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วถ่ายกับท้องฟ้าหรือว่าจะถ่ายอยู่ในร้าน
อ่า
ยิงออกไปเห็นท้องฟ้าเพราะร้านเราเป็นกระจกอะไรเงี้ยครับก็ อยากให้ทุกคนลองมาหามุมที่ตัวเองชอบดูครับผม
วันที่แบบว่าร้านเนี้ยแบบขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว
ครับ
ตอนเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนเห็นก็รู้สึกดีใจว่ามันแบบ
มันเป็นภาพที่เราแบบ
คือเหมือนเราค่อย
จินตนาการไว้เลยไหมว่าอยากเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ครับมันเป็นเหมือนเห็นภาพที่เราจินตนาการไปเลยว่าแบบเรา plan ว่าอยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้คือเราก็ดีใจเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่แบบทุกกระบวนการในการตั้งแต่ทำก่อนที่จะมาเป็นร้านก่อนที่จะมาขึ้นโครงสร้างร้านโอ้โหเราก็แบบ ทำอะไรกันค่อนข้างเยอะกว่ามันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้ครับ
เหมือนแบบว่าทุกแบบอาจจะหายไปทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยไปถ่ายซีรีส์เพราะว่ามีซีรีส์แบบหลายเรื่องที่เปิดแบบบวงสรวงไปอย่างเงี้ยอยู่ๆมาถึงปุ๊บมีร้านคาเฟ่เฉยเลยใด
อ๋อ ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะเซอร์ไพรส์กับทุกๆคนเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบอยากรีบบอกกับทุกคนนะว่าเราแบบจะมีร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยครับเราอยากรอให้มันเป็นรูปเป็นร่างจริงๆก่อนแบบเป็นร้านใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วมาบอกกับทุกคนว่าช่วงก่อนวันเกิดเนี่ยเราจะแบบมีมาเปิด
ๆเออ
ร้านคาเฟ่และอยากให้ทุกคนมาร่วมงานกับเราอะไรเงี้ยครับ
อ่า พอวันที่เราแบบว่าประกาศบอกแฟนๆไปปุ๊บอะว่าแบบว่าเฮ้ยมีร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีรูปออกไปด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
feedback แฟนๆอืม
ก็แฟนๆตื่นเต้นแฟนๆไม่คิดว่าเราจะมา
เหมือนโดนเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ทำ มาเดินเซอร์ไพรส์เพราะว่า เรารู้สึกว่าแฟนๆเขาก็คงไม่คิดว่าเราจะทำร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งเราก็ตั้งใจแหละว่าแบบอยากจะทำร้านคาเฟ่เป็น ร้านคาเฟ่เราเราก็อยากแบบเผื่อให้แฟนๆวันไหนว่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถแบบมานั่งเล่นมานั่งแบบพูดคุยเป็น
เป็นอีกที่หนึ่งให้แฟนๆมารวม่ตัว
ใช เป็นอีกที่หนึ่งไว้ให้แฟนๆรวมตัวกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วในส่วนของแบบว่าพวกเมนูต่างๆพอดีวันนี้เรายังไม่เห็นเมนูเนอะมันจะมีชื่อเมนูพิเศษไหมอะไรเงี้ย
ครับ อ่า มีแน่นอนครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคิด
เฮ้ย
ว่าเราจะใช้ชื่ออะไรดีแต่ว่าเราจะต้องมีเมนูเป็น signature ของทางร้านเราแล้วคิดไว้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเป็นเมนูอะไรเพราะว่าเคยแบบลองชิมมาแล้วบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเมนูนี้มันน่าจะเหมาะดีอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าอย่างเห็นเมื่อกี้ที่บอกนะว่าโลโก้
ครับ
ตัวร้านเนี่ยเป็นตัว F ขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่างนี้แสดงว่าเมนูมันจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเราอีกไหม
ก็
เอ้ย
น่าคิดนะครับเพราะว่าอย่างชื่อร้านเนี่ยก็จะเป็นตัว F 2ตัวประกบบนล่างอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเป็นรูปบ้านก็สื่อถึงแฟนเฟนฟลุก family อะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งเมนู signature เนี่ยก็คงหาชื่ออะไรที่มันจะสื่อถึงตัวร้านด้วยแล้วเป็นเมนูที่แบบ ฟังแล้วมัน มันเป็น signature จริงๆของทางร้านเราอะไรเงี้ยครับ
เราอยากจะแบบว่ามีแบบให้แฟนๆมีส่วนร่วมไหมแบบว่าตั้งชื่อเมนูอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่ามีแผน
น่าสนนะครับนะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าเราคิดไม่ออกหรือว่าอยากให้แฟนๆช่วยกันระดมความคิดว่าแบบเราจะใช้ชื่ออะไรกันดีก็
เออ
เดี๋ยวอาจจะลองถามดูว่าแบบเอ๊ะใครมีไอเดียเสนอเผื่อบางทีเขา บางคนเขามีไอเดียในการแบบ create สร้างชื่อออกมาอะไรเงี้ยเราว่า น่าสนใจครับ
แต่จริงๆวันนี้ soft opening เนอะจริงๆแล้วตั้งใจจะเปิดอีกที10 19
ครับ ใช่ครับแผนจะเปิดร้านที่ว่าจะขายแบบ100%จริงๆก็คือ
คือสามารถเดินเข้ามาซื้อได้เลยอ่ะ
ใช่เดินเข้ามา walk in ซื้อได้เลยก็วันที่19มิถุนายนนี้ครับ
เอ๊ะวันที่19มันมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะนอกจากฤกษ์งามยามดีแล้ว
เดี๋ยวต้องมารอดูกันเพราะว่าเราก็อยากเปิดทั้งทีอะเนาะครั้งแรกเราก็อยากให้มันมีอะไรที่มันแบบพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาจจะมีโปรโมชั่นหรือว่าเราจะมีอะไรที่มันแบบ
เอ้ย
ให้กับแฟนๆหรือว่าลูกค้าที่เขาแบบ เดินทางมาร้านเราอะไรเงี้ย
แล้วถ้าคนล้นหลามมากล่ะเพราะว่าอย่างวันนี้ยังไม่เปิดเลยอ่ะแฟนๆมาขนาดนี้ถ้าวันนั้นคนล้นหลามจะทำยังไงดีคะฟลุ๊ก
โอ้ก็ต้องรอดูอะนะครับเพราะว่า หวังว่าทุกคน น่าจะ ผมไม่รู้ว่ามัน ตรงกับวันอะไรนะถ้าทุกคนสะดวกก็มานะ
น่าจะวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์อะไรแค่นั้นเอง
ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับก็ถ้าใครสะดวกก็อย่าลืมแวะมานะครับวันเปิดร้านวันแรกครับผม
แต่วันนั้นนี่คือเจอฟลุ๊กแน่นอน
ครับผม
แล้วจะเจอใครนอกจากฟลุ๊กไหมคะ
อ๋อเจอพนักงาน <laughs>
เออนี่แอบถามเผื่อ
อ๋อเอาอยากถามเผื่อใช่ไหมครับ
เผื่อเจอใครหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวเราดูอีกทีเพราะว่า เราก็ต้องนิดนึงครับ
อืม
อุบไว้ก่อน
ไหนๆก็วกมาถึงเรื่องนี้แล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อวานเห็นมี คนมาเซอร์ไพรส์
คือจริงๆเขามาเซอร์ไพรส์จริงๆนะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวเลยว่า
ก่อนเปิดร้าน
เขาจะมาเพราะว่าเราสภาพ
สภาพ
สภาพ <laughs> สภาพเพราะ
ก็คือเตรียมของ
เราเตรียมของเตรียมงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วตอนเย็นคือพี่โน้ตผู้จัดการก็ได้รับสายจากทางพี่นิวผู้จัดการพี่โอมานะครับว่าแบบไปอยู่ร้านหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เขา ถ้าอยู่ร้านเดี๋ยวเขาจะแวะเข้ามาเขาอยู่แถวนี้พอดี
อ่าพอดีเตรียมตลอดเลยเนาะเออความบังเอิญ
พอดีครับพอดีมันเป็นความบังเอิญแล้วความพอดีแล้วก็แบบเอ้ยอยู่ร้านพอดี
เออ
เขาก็เลย
แต่บ้านไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ว่าพอดี
บ้านไม่ได้อยู่แถวนี้ <laughs> แวะมาเที่ยวแถวนี้ แล้วเขาก็นี่แหละครับมาแสดงความยินดีเปิดร้านใหม่แล้วก็ happy birthday ล่วงหน้าเพราะว่าเขาต้องติดธุระจริงๆในวันนี้อะไรเงี้ย
แล้วพอพี่โอมมาเห็นร้านเนี่ยเออเขาแบบว่ายังไงบ้าง
ครับ เออเมื่อวานเขาพูดคำหนึ่งอะเขาพูดว่าอะไรอะ แต่ว่าเห็น เห็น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 ที่แฟนคลับเขาลงอยู่นะที่เมื่อวาน
เลิกลักนะเราอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> คือเราจำไม่ได้จริงๆว่าเขาพูดอะไรเขาก็แบบ ตื่นตาตื่นใจว่าแบบโหนี่ร้านฟลุกเหรออะไรเงี้ยเพราะเขาก็เพิ่งเคยมาเห็นร้านครั้งแรกอะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่เขา
ก็มีโอกาสได้เยี่ยมชมร้านเขาก็บอกโอ้ร้านกว้างดีนะข้างหลังนี่เตะฟุตบอลได้เลยนะอะไรเงี้ย
เออนี่คือวางแผนจะมาเตะฟุตบอลด้วยเออใดๆแล้วถ้าสมมติว่าเราแบบพี่โอมเขากินกาแฟไหมเหมือนเขาชอบกินชาขนม
<laughs> เตะฟุตบอลเดี๋ยวปิดร้านเตะฟุตบอลนะ ที่เขาทานเขาเขากินกาแฟเขาก็กินอยู่ครับ
แล้วถ้าจะทำเมนูหนึ่งให้พี่โอมเนี่ยฟูคิดว่าจะทำอะไรพอร้านเปิด
กาแฟดำ
กาแฟดำเลยเหรอ
กาแฟดำเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมมันน่าจะเหมาะกับเขาเพราะเขาเป็นสายแบบ healthy
อ่า
นิดนึงอะไรอย่างงี้ครับ
คิดเมนูไว้แล้วว่างั้น
คิดเมนูไว้ละเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ทำเป็นแล้วเดี๋ยวลองทำให้เขา กินดูว่าแบบจะถูกใจหรือเปล่า
ขอแอบ ถามถึงของขวัญนิดนึงที่พี่โอมให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ จะดีแหละครับผม
เออนิดนึงนะเราน่ะ
<laughs> ก็เขาก็ให้ของขวัญวันเกิดมาเป็นสร้อยคอเลยครับปีนี้ครับ
เหมือนปีนี้ฟลุกเริ่มพูดถึงของขวัญได้แล้วอะไร
เดี๋ยวแฟนคลับว่าเอาว่าปิดทุกปีอะไร
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
เขาแบบเรามีแบบเอ๊ะอะไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเอาของขวัญมาให้หรือเป็นอะไร
ไม่ได้มีเออาแต่เราก็รู้ว่าอย่างน้อยเขาก็ต้องมาร่วมแสดงความเขาเรียกว่าอะไรมาครับเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้อยู่แล้วว่าต้องได้ของขวัญอยู่แล้วแหละ
ไม่ได้คิดไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องได้ของขวัญอยู่แล้วแต่ว่าเขาต้องมาเขาเรียกว่าอวยพรเราอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ครับผมก็นั่นแหละเมื่อวาน
อ่าโอเค แล้วเป็นยังไงบ้างพอเขาให้เขามีพูดอะไรไหม
เขาก็อวยพรขอให้ร้านแบบธุรกิจเฮงๆนะขอให้เรารวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็อวยพรเรื่องงานตามภาษาเขาอะ <laughs> เขาอวยพรเป็นแบบว่า
เป็นทางการนิดนึง
<laughs> เออเป็นทางการนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อวยพรไปแล้วพอเราได้รับแล้วเราเปิดเลยไหมหรือว่า
ครับ ได้รับแล้วไหมยังไม่ได้เปิดครับแต่ว่าของขวัญนาฬิกาที่เขาให้ร้านเนี่ยก็เปิดตอนนั้นเลยเพราะว่าเขาก็แบบอยากให้ลองเปิดแกะดูว่ามันจะวางที่ร้านได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วน ของขวัญวันเกิดเราก็ไปแกะที่บ้านเมื่อคืนอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะก็ถูกอกถูกใจ
ครับชอบชอบชอบก็เลยใส่มาเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับชุดวันนี้เลยอะไรเงี้ย
ก็เลยถึงใส่มาวันนี้เลย โอเค
ครับ
อ่ะก็ฝากเลยค่ะฝากให้แบบว่าแฟนๆมาแวะเวียนกันที่นี่ได้เลย
ครับ ก็ฝากร้าน The Little White House Cafe ด้วยนะครับผมก็อยู่ตรงถนนพัฒนาการตัดใหม่นะครับยังไงก็ฝากร้านคาเฟ่เล็กๆแต่อบอุ่นแน่นอนยังไงก็ฝากมา ทานกาแฟมาถ่ายรูปกันที่ร้านได้นะครับผมฝากร้านของฟลุกด้วยนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแอบดูของที่พี่โอมให้มาที่ร้านหน่อยมีอะไรอยู่ตรงไหนเอ่ยให้พี่
นาฬิกาอยู่ตรงไหนครับ
แฟนน่าจะอยากเห็น อันนี้
ครับ
ก็
นี่
ขออนุญาตดู
ขออนุญาต
นาฬิกา
present <laughs> ก็เป็นนาฬิกา ที่ให้เป็นของขวัญร้านนะครับ
เดี๋ยวเจอต้องไปถามเลยละว่ามีความหมายอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวตั้งโชว์ไว้ในร้านเลย
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ